สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เท้าสองเท้าเฮ็ดสวน สบายดีเฮ็ดหยังอยู่เนาะ
ไม่เห็นปะ
โอ้ยกำลังเฮ็ด
อย่าเห็ดด้วยตัวเอ้วน
คนกำลังเฮ็ด
ไม่ได้นะ ตัวเราเล่นเห็ดนั่น
เฮ็ดหยังเนาะ
ที่ได้เลย ปลูกผักปลูกหมี่ปลูก แล้วผลปลูกจักเพียงแล้วมักถั่วมักแตง ปลูกมาทุกสิ่งอย่าง
ขุดคลองอีหยังอันนี้
ของปลูกมักแตงมักถั่ว ก็เห็นนั่นน่ะ
อ้าวเก๊เอาละเหรอมันหมุนนะ บนได้มันต่ำแล้วก็ซ่านลง ตีลงมาพี่กวาดลงมาพี่เบิด
มันก็หมดละผุน
โอ้ยฝุ่นเขาก็พกตั้งหาก
ตำซูมบุเกี่ยวนะครับ
บ้า
บ่แม่นสิหนาม
มาเล่นรถในน้ำมันโอบมาพี่เบิด
เอาขี้ดินคูนเอาฟัง บ่เอาขี้ดินคูนเอา เพียงอันนี้นะเห็ดข้องเพียงอันนี้นะ บ่ บ่แม่นแนวบ่แม่นแนว มันบ่แม่นแนวนะยา
ไปต่อพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเขาเฮ็ดเต้าต่อ